เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจะใกล้หรือไกลเราจะตามไปส่ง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 
บุญถาวรออนไลน์เซลช็อปสินค้าเพื่อบ้านทั้งกระเบื้องและของตกแต่งบ้านกว่าแสนรายการ ถูกเวอร์โปรเพียบช็อปออนไลน์วันนี้จัดส่งให้วันนี้ฟรี ในพื้นที่ให้บริการ
สั่งเลยทาง ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ บุญถาวรหรือ Facebook บุญถาวรเชียงใหม่สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สาม หนึ่ง แปด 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 สะดวกทางไหนจัดเลยเพียงแค่ใจสั่งมา
บุญถาวรผู้นำด้านกระเบื้องของไทยเงื่อนไขเป็นตามที่บริษัทกำหนด
เราเห็นนักสู้หัวใจแกร่งต่อสู้ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตครั้งใหญ่กับอนาคตที่มิอาจคาดเดาโตโยต้าเชียงใหม่ร่วมส่งกำลังใจเราจะผ่านมันไปด้วยกันกับ Hilux Revo ใหม่พลังแกร่งเหนือนิยามเครื่องยนต์ใหม่ จี ดี Generation ทู กำลังสูง สองร้อยสี่ แรงม้าประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นพร้อมระบบช่วงล่างใหม่ในรุ่น Prerunner เชิญสัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โตโยต้าเชียงใหม่สำนักงานใหญ่ติดกับนิยมพาณิชย์สาขาราชดำเนินสี่แยกไฮเวย์ลำพูนฝางสันป่าตองและจอมทองโทร ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
ออนไลน์ใกล้ตัวเช็คชัวร์ใช้แชร์วันนี้เสนอตอนเมทิลแอลกอฮอล์เป็นสารอันตราย การล้างมือเจือๆหรือใช้เจลแอลกอฮอล์เป็นเรื่องที่ควรเนี่ยในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเจลล้างมือจะมีส่วนผสมของเอทิลแอลกอฮอล์ผสมอยู่ซึ่งมีความปลอดภัยสำหรับการทำความสะอาดมือแต่มีคนเอาเมทิลแอลกอฮอล์มาใช้เป็นส่วนผสมห้ามเด็ดขาดซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคเพราะเมทิลแอลกอฮอล์เป็นสารที่มีพิษต่อร่างกายรุนแรงสามารถดูดซึมได้ตังผิวหนังและก็ลมหายใจเนี่ยหือหลอดลมลำคอเยื่อบุตาอักเสบการว่าหายใจหูบเอาเข้าไปหรือสัมผัสหรือยุบในปริมาณนักจะเงี่ยหือเจ็บต้องเมาหัวไข้หักไข้ต้นหักหลอดหลอดกล้ามเนื้อกระตุกหายใจลำตุกลำบากการพอหันก็ผิดปกติและอาจจะยังหือตาบอดได้เจ้าสนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเจียงใหม่
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้โดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเชียงใหม่วันนี้วันศุกร์เจ้าสุดสัปดาห์ยี่สิบแปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเจ้ากำลังกันอยู่เจ้าเพราะว่าหน้า Facebook เปิ้นแปลงหน้าใหม่มาหัวจ้นๆแต่ว่าก็บหันละยกละรอบแล้วนะเจ้าว่าเอ้ยมีคุณผู้ฟังตักเอิญมาก่อจ้าตังแชทนะเจ้าสนั่นพันพื้นป้าโทรเผื่อจะหูขิงหูหาจะเอายินดีจัดนักเจ้าทักทายคุณพิญญดาทักทายไอ้ไผ่นะเจ้า หนึ่งร้อยเอ็ดจุดสองห้า ทักทายไอ้สมบัติกันตัวนะเจ้าอ้าวจะต้อง refresh มันอยู่ตลอดเวลาเจนจะหันว่ามีคนตักเอิญกันเข้ามาแล้วนะเจ้าขอบคุณนักๆกันเลยอ่ะเอารายงานตัวเจ้าวันศุกร์วันนี้ เจ็ดโมงครึ่งก็วันจันทร์ถึงศุกร์รายการข่าวมีการไลฟ์ในวันจันทร์วันการแล้วก็วันผัดวันศุกร์นะเจ้าส่วนเสาร์ติดเวลาเดียวกันนี้กับรายการ Fun for Kids วิทยุเพื่อเด็กเนอเจ้าและแน่นอนวันนี้จุ้งมาพร้อมกันกับผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิมเลยขอบคุณบุญหาวันเชียงใหม่ขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่และขอบคุณโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะเจ้าขอบคุณป้อแม่พี่น้องตึงหลายตึงแหล่ที่ตามรับฟังนะเจ้าตั้งหน้าปัดวิทยุเนาะแล้วก็ชมพอตั้งกันไลฟ์กันแหมตัวแล้วก็เช็คสัญญาณให้จุงแล้วเรียบร้อยกับนะเจ้าผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้พิกัดพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนและลำปางเจ้านั่นหมายความว่านี่นะฮะ จะมีความม่วนงานสะเล่าของสปะข่าวเลยนะเจ้าที่แจ้งเอิญจงจากกันเข้ามาเนี่ยเนาะรายงานมากันได้ติ๊กๆแต้วๆเลยนะเจ้า เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดสองห้า วิทยุคนฮักดินอำเภอฮอดมาละ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นักบุญคนเขาฮอดนะเจ้าคนชนบทเรดิโอ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เจียงดาวและก็ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ โดยหลวงเจียงดาวบอกว่าเมื่อเจ้าเมื่อไงนี้เหมยลงละเนยนะเจ้าอ้าวที่ไหนเป็นอย่างไรกันพ้องแจ้งเอิ้นกันเข้ามาได้เลยนะเจ้าเอาละวันนี้กับหลากหลายข่าวสารกับแหล่งข่าวนะเจ้าข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากเชียงใหม่นิวส์ออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์และสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกันเลยเนอะเดี๋ยวจงจะค่อยๆ refresh มันแต้วๆเลยนะเจ้าเพราะว่าเวลามีหน้าใหม่มาจะอี้ก็จะสะดุ้งสนั่นปันปื้นกันหน่อย <laughs> ม่วนงานสันเล้าดีนะเจ้าไอ้อย่างที่มันเปลี่ยนมันแปลกไปกับการที่เฮาได้เฮียนหูมันก็จะให้เฮาได้หูได้หันว่าอ๋อมันเป็นจะอี้โลเนแล้วเฮาก็จะได้เนี่ยจ้างเนาะคุณผู้ฟังเนาะอ้าวกูอันปันเรื่องมีการเฮียนหู <laughs> ขอบคุณคุณภูมินทร์นะเจ้าอย่าหูเบาเอาแต่ใจอย่าแก้ไขคนอื่นอย่าฝืนกฎธรรมชาติอย่าประมาทในชีวิตอย่ายึดติดของที่ไม่ใช่ของเรา แฮชแท็กอรุณสวัสดิ์สุขกายสบายใจการงานเจริญรุ่งเรืองทุกท่านครับนี่ทักทายคุณภูมินทร์มาพุ่มพร้อมกันกับคำคม คมบาดเลือดไหลเลยนะเจ้าเดี๋ยวนี้นะเนาะเอาละสถานการณ์สภาพอากาศเป็นยังไงปั๊ดโตโตแม่เป็นเจ้าแดดแซ่แล่อ่ะสภาพอากาศภาคเหนือของเฮานะเจ้าจากกรมอุตุนิยมวิทยายังบอกว่าฟ้ายังนักอยู่นะเจ้าคุณผู้ฟังแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะเจ้าบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์เนอเจ้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกองศาเซลเซียสแล้วก็เฉลี่ยสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็ส่วนวันนี้นะเจ้าฝนร้อยละสามสิบถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนวันพุธยาวจิบไปจนถึง วันพุธหน้าเจ้าคุณผู้ฟังฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ก็คือมีฝนหนักขึ้นเนาะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกองศาแล้วก็เฉลี่ยสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้าองศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม สิบถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานักๆเลยนะเจ้าแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วเจ้าคุณผู้ฟังยังจะมี การเก็บข้อมูลจากการคาดหมายลักษณะอากาศนะเจ้าห้องมรสุมจากไก่ลงมาป้าปาดภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะเจ้าตีปัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยจะยิ่งให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มหนักขึ้นมีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกกันตัวนะเจ้าและก็ยอมความกดอากาศต่ำกำลังแหงบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางภาคตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแหงขึ้นเป็นพายุระดับหนึ่งก็คือ depression นะจ๊ะจะกลายไปตังคาบสมุทรเกาหลีแล้วก็ทะเลญี่ปุ่นแต่อันเนี้ยบ่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแต่เวลากายๆไปประเทศไทยโดนห่างๆก็จะมีฝนตกจัดหนักกันเหมือนกันนะเจ้าอ้าวเพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์กันฝนนะเจ้าบดีลาสาบดีเก็บไว้เตื้อเนาะก็เอาไว้พร้อมสำหรับการใช้งานจ้องกาหมวกกาเกิบอกเกิบแตะเสื้อผ้าเปลี่ยนนะเจ้าเสื้อกันฝนนะเจ้าเอากันแบบให้ครบถ้วนเลยก็แล้วกันขออนุญาตนั่งโคถวาย <laughs> เวลาเราข่าวแล้วมันจะม่วนงานสันเราเนาะคุณผู้ฟังเนาะอ่ะขอบคุณแหมหนึ่งข้อมูลนี้นะเจ้ามาถึงในช่วงหน้าฝนเจ้านอกเหนือจากสปะยุงตัวใหญ่ตัวน้อยตัวลายตัวมนตัวที่กำลังอยู่ในน้ำเป็นแมงดุกดิกอยู่ก็ยังมีแบบนักหนาปาป้านกันแต่แต่เนาะกรมควบคุมโรคป้นก็แจ้งเตือนนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องว่าในช่วงหน้าฝนจะอีขอให้ระมัดระวังการป่วยด้วยโรคติดต่อนำโดยยุงลายอ่าขอให้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะเจ้าแต่เจ้าที่บตันเมืองสกรรมเจ้าฟังลุกขวายเนาะแต่เจ้าที่อากาศมันมกยินเนี่ยเนาะ <laughs> สักประมาณตีสี่เนาะขอให้สักห้านาทีได้ก่อหูคิงกำป๊อโทตีสี่เกิ่งมันเป็นเวลาออกบ้านแล้วเจ้าแล้วจุงจากำลังลุกเอเนาะ เอ่อบ่ได้ถอกน้ำกระบะของหมาสักกำว่ามันกินยุงไปกี่ตัวแล้วเจ้าบ่เดี๋ยวนี้อืม เมื่อตะวันนี้นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยเจ้าอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิ้นก็บอกว่าบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะเจ้ามีฝนตกลงมาอย่างตีตื่นเนื่องๆก็ยิ่งให้เกิดน้ำขังในภาชนะต่างๆนะเจ้าก็โล่งก็ล็อกแก้วก๊อกอะไรอย่างก็มีสปะเนาะเปิ้นก็เลยเตือนให้พ่อแม่พี่น้องว่าขอให้ทำลายไอ้แหล่งเพาะพันธุ์ยุงต่างๆแล้วเนี่ยเขาจะไปตบยุงเขาจะเอาไปยาไปพ่นมันจังได้บักกะตึงบ่เสี่ยงถ้าเฮาบ่จัดการกันกับแหล่งเพาะพันธุ์ของมันเนี่ยเนอะเปิ้นก็เลยบอกว่าเอ่อจะเสี่ยงต่อโรคติดต่อนำโดยยุงลายบอกว่าจะเป็นไข้เลือดออกไวรัสซิก้าหรือชิคุนกุนยานะเจ้าโรคไข้ปวดคอยุงลายเนี่ยเนาะสำหรับโรคติดต่อนำโดยยุงลายปะกันนักหนาปะป้านตั้งแต่ต้นปีจนพดบัดเดี๋ยวนี้นะเจ้าเกือบเกือบห้าหมื่นคนแล้วเนอะคุณผู้ฟังแล้วก็ที่แซงกันมานั่นก็คือชิคุนกุนยานักขนาดเลยปีนี้นี่แบบ จัดหนักอะเจ้าดังนั้นแล้วเมื่อเกิดอาการบ่สบายขึ้นนะเจ้าก็ขจายเข้าไปหาหมอก่อนเพราะว่าไอ้สามโรคที่นำโดยยุงลายต่างๆเหล่านี้มันจะมีลักษณะอาการคล้ายกันจะต้องให้แพทย์วินิจฉัยว่าตกลงเป็นไข้เลือดออกชิคุนกุนยากาว่าเป็นไข้ไวรัสซิกานะฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าทั้งนี้แล้วเปิ้นก็บอกว่าขอให้ดำเนินการอย่างที่บอกแล้วเจ้าสามเก็บป้องกันสามโรคเก็บบ้านให้สะอาดนะเจ้าเก็บขยะขี้เหงื่อแวดบ้านเนาะแล้วก็เก็บน้ำปิดน้ำกันให้ดีๆช่วงนี้บ้านจุงก็น่ากลัวเหมือนกันใส่อเบต้าใดก็บ่กุ้มเพราะว่าเฮาตวงน้ำฝนไว้ใจแล้วเฮาก็บ่ได้มีฝาปิดมิดชิดนะเจ้าอีแม่เอากระสอบไปปกเอาหนังวงฮัดจะอีเนาะคุณผู้ฟังแต่มันก็กันได้แบบสักน้อยเดียวแต่อันนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่ทรายอเบตหรือมาอันก็ใจน้ำที่เฮาตวงไว้ฮือหมดฮือเสี่ยงโวยๆกันแล้วกันเนาะฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าด้วยกันคนละไม้คนละมือบ่ต้องไปไหนไกลนะเจ้าบ้านเฮานี่ละนะเฮาจะไปจัดการบ้านคนอื่นก็บ่ได้ละเด้ออ้าวมาถึงหนึ่งเรื่องแจ้งเอิญเจ้าคุณผู้ฟังจราจรสถานีตำรวจภูธรสันทรายแจ้งการปิดเกาะกลางตรงข้ามกันกับปากซอยไก่เลยห้างโฮมโปรสาขาสันทรายไปหน่อยหนึ่งถนนวงแหวนสามนะเจ้าลดการเกิดอุบัติเหตุเปิ้นเอาบาริเออร์สีส้มไปเกิงเรียบร้อยแล้วนะเจ้างานจราจรตำรวจภูธรสันทรายแจ้งประชาสัมพันธ์นะเจ้าเปิ้นร่วมกันกับแขวงการตางทำการปิดเกาะกลางนะเจ้าตรงข้ามปากซอยไก่เลยห้างโฮมโปรสาขาสันทรายไปน้อยหนึ่งนะเจ้าถนนวงแหวนรอบสามเนื่องจากว่าอุบัติเหตุมันเกิดจื้อนะเจ้าวันเว้นวันวันละเตื่อสองเตื่อวันละสามสี่เตื่อก็มีนะเจ้าแล้วก็การก่อสร้างหนทางมันยังบัดแล้วบ่เสี่ยงตื้อเนี่ยนะเจ้าเอ่อผู้รับเหมายังบ่เปิดฮื้อใจเพราะฉะนั้นก็เลยผู้ขับขี่เลยเมาหัวตัวขึ้นไปก็บ่เดียวเนี่ยเออจะง่ายตัดนี้แล้วมันจะถูกต้องก็ยังไงก็ คนขับรถใจรถก็เลยเกิดความสับสนเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุอยู่เจือๆว่าตกลงที่นี่คือไว้ก่อซึ่งก็บอกไว้เตอเอาไว้เตออะไรปุ้นก็มาไหลเพก็ปดโถไปซุบใส่กันตัดแยกขั้นปดีปดีกับบ่เนาะเปิ้นก็เลยแบบจีแจ้งมาให้ได้รับทราบนะเจ้าขอให้อ่าติดตามแล้วก็ก้อยๆขับหน่อยก็ถ้าเกิดว่าก้อยขับแล้วเราจะได้รู้ว่าอ่าเบรกตัดใดเห่งตัดใดชะลอตัดใดเนาะในช่วงที่แปลงถนนนี่ก็จะลำตุกลำบากหน่อยไม่ได้ก็จ้างที่เฮา ขับจ้าๆมันก็จะยังแควนซ้ำพองเนาะคุณผู้ฟังเนาะอ้าวลาฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าแฮมหนึ่งเรื่องต่อมาเดี๋ยวเนออ้าวสิ้นสุดการยื่นแบบชำระภาษีในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะเจ้าในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เนอะส่วนกลุ่มผู้ค้าออนไลน์ยังบ่เข้าเกณฑ์บ่ได้ฟังสะดุ้งเตื้อนะเจ้าเปิ้นว่าอันเนาะซึ่งตังโฆษกกรมสรรพากรเจ้าเปิ้นบอกกล่าวว่าอ่าเปิ้นบอกกล่าวว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีนะเจ้ามีมติหันชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรนะเจ้าการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มต่างๆในนอกกรณีกลุ่มผู้ค้าสินค้าขายสินค้าออนไลน์ก็กังวลว่าเอ้ยมีผลบังคับก่อฉันเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วจะอ่าอย่างใดก่อเนี่ยนะเจ้าก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปเนาะและที่สำคัญ มีการเติบใหญ่นักๆเพราะว่าในช่วงโควิด สามสี่ เดือนที่ผ่านมา มีการค้าขายแบบออนไลน์นักขึ้นอันนี้จะต้องติดตามกันต่อต่อไปเปิ้นบอกว่ากติกานี้จะส่งผลต่อเว็บไซต์แอปพลิเคชันบริการรูปแบบต่างๆนะเจ้าดาวน์โหลดหั้นๆนี่ๆนะ บัดเดี๋ยวนี้สรรพากรยังบ่สามารถจะจัดเก็บภาษีผู้ประกอบการเหล่านี้ได้เตื้อทีนี้เมื่อมีกฎหมายบังคับใจมาเมื่อใดบอกว่าจะเป็น Facebook Google TikTok Netflix Amazon Booking หรือผู้ประกอบการที่มีรายได้ที่มีเกณฑ์กำหนดตาม การจัดเก็บภาษีก็จะต้องจ่ายภาษีอะไรอย่างก็ว่ากันไปทีนี้อยู่ที่ว่าการติดตามข้อมูลต่างๆเนาะคุณผู้ฟังเนอะและก็จะต้องทำความเข้าใจกันกับรูปแบบการขายของออนไลน์นะจ๊ะทีนี้ถ้าเกิดว่ามีประกาศแจ้งเอิ้นอะไรอย่างกันเข้ามาก็ถามไทยได้ที่กรมสรรพากรกันเลยนะจ๊ะสำพองนี่ ด้วยความที่เฮาบ่ฮู้เฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าจะต้องดำเนินการอะไรอย่างจะได้เนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ติดตามข้อมูลแล้วก็ถามไทยนะเจ้าต้นสังกัดดีกว่าปลอดภัยสบายใจเนาะทำอะไรอย่างที่ถูกต้องรับรองปลอดภัยและก็ที่สำคัญบ่ต้องหลบบ่ต้องหนีอะไรอย่างนะเจ้าเมื่อเฮาเอาข้อเท็จจริง บอกกล่าวกันมาแล้วเรียบร้อยแต่วันนี้นำเสนอว่าจะมีการใช้ใบสั่งรูปแบบใหม่ นิราชกิจจาก็ประกาศเรทก้าปรับนะเจ้าทำผิดตามกฎหมายจราจรฉบับใหม่ปรับหนักสุด หนึ่งพัน บาทแล้วเนอะคุณผู้ฟังเจ้าเพราะฉะนั้นไผขับรถก็แม่กอยพอกันให้ดีๆเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเจ้าเรื่องของการกำหนดจำนวนค่าปรับที่เปรียบเทียบสำหรับความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะเจ้าโดยเป็นการสมควรกำหนดจำนวนค่าปรับเปรียบเทียบนะเจ้าสำหรับความผิดผู้ขับขี่ฝ่าฝืนหรือบ่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกแล้วก็เจ้าพนักงานที่เปิ้นออก ใบสั่งฮื้อนะเจ้าตามประกาศนี่คือ หลังจากที่ประกาศกันแล้วเรียบร้อยก็จะมีการกำหนดใจกันเลยเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้อยู่ เปิ้นเฮาอยากจะปฏิบัติตามกฎก็อันปัญญางเมื่อเปิ้นมีใบสั่งมาอ๋ออันนี้ทำผิดกันนี่อ่ะไปเสียก้าปรับกันเนี่ยให้เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะบ่เสี่ยงก้านะเจ้าก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างถูกต้องอันใดเปิ้นห้ามก็ห้ามอันใดที่เอ่อเปิ้นเฮาเนี่ยก็เนี่ยไปอ่าอันใดที่เปิ้นแบบอืมอันนี้มันบ่ใครท่าก็ ขอให้ปฏิบัติตามหันแต่เอะคุณผู้ฟังเจ้าเฮาแค่ปฏิบัติตามกฎและข้อตกลงต่างๆปลอดภัยสบายใจเนอะอ้าว เจ็ดโมงกับแหมสี่สิบห้านาที ขออนุญาตเข้าไปเยียงกอยพอก่อนนะเจ้าหลังจากที่พยายามกันอยู่ตั้งเมิน <laughs> แต่ว่าน้องเปิ้นก่อสอนเฮ้อจุ้งละยกละรอบแล้วแล้วก็แบบเอ้ยมันแม่นก็จ้ามันใจก็จ้าเนี่ยเนาะ <laughs> พอได้ละเจ้าขออนุญาตกดไลค์ไปก่อนแต่ว่านี่กดตัวโกนเนอนะเจ้าเอาละต่อเนื่องจากตะกี้เนาะเจ้า หลังจากคุณภูมินแล้วก็จะมีคุณณรงค์สวัสดีเจ้าวันศุกร์ขอให้มีความสุขทุกภารกิจครับขอบคุณเจ้าส่งสติกเกอร์มาส่งกำลังใจกัมปูมาละบอกว่าจะได้อ๋อมาแล้วสวัสดีครับ <laughs> แล้วก็มีอันสติกเกอร์มาตั้งกันตัวเนี่ยเนาะเอาละเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเฮียนฮู้ในรูปแบบใหม่เฮียนฮู้กันไปจากสักตื่นตื่นสักเล็กสักน้อยแต่ก็ม่วนงานสั่นเล้ากันดี คุณผู้ฟังเกยขี้ลืมก็เจ้าจงแน่ประจำเลยเจ้าเออแต่เจ้านี่ก็คุยซอกหากระแจเอาไปไว้ห้องใดก่อนท่าว่า จุงเอาครัวไว้ผิดตีน้อยเดียวไอ้นะเจ้าอ่าก็เตือนเฮาฮู้ว่าเฮาจะเก็บกระแจไว้ที่นี่เฮาจะเก็บครัวอันนี้ไว้ที่นี่นะเจ้าคือรับตาก็ฮู้เลยว่ามันอยู่ตัดใดเนี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาไว้ผิดตี้ผิดต่างนี่ก็จะกลายเป็นความลำตุกลำบากอ่าซ้อหาครัวบ่ปะเนาะหนุ่มคนนี้ขี้ลืมเจ้าไปแจ้งความตำรวจว่ารถผมหายครับจ้วยเสาะตัวหาให้ผมกำเตอะอีเนาะเออลืมคนเดียวอะคุณผู้ฟังเจ้าจอดหน้าฮ้านสะดวกซื้อแล้วก็เตลปิกห้องพักกันไปแล้วก็หมายว่าซ้อหารถบ่ปะอืมหัวคิงกำก็คือลืมผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.จังเผือกนะเจ้าซึ่งเป็นเหตุการณ์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วเจ้าทางด้านเจ้าที่ตำรวจเปิ้นก็ได้รับหัวมีป้อใจคนหนึ่งมาแจ้งความว่ารถเครื่องเปิ้นหายเปิ้นเอาจอดไว้ที่อันควงจอดรถนะเจ้าทีนี้ตอนช่วงค่ำสักประมาณสองทุ่มมาพอแล้วรถผมมามีที่จอดห้องพักผมเนี่ยมันมีตังใดไปแจ้งความห้องตุกใจบดีเจ้าพนักงานสอบสวนก็ดำเนินการติดตามทรัพย์สินคืนมาเอาเดี๋ยวผมจะติดตามเฮ้อก็ว่ากันไปที่นี่หลังจากรับทราบเรื่องแล้วนะเจ้าเปิ้นก็ดำเนินการไปซอกตัวหากวดสอบกล้องวงจรปิดตามใกล้ตามหิมแต่ก็บ่ปะเบาะแสคนหายจะมาลักมาเปลี่ยนรถไปเนี่ยเนาะทีนี้เจ้าที่ก็เลยขอกวดสอบนะเจ้ากล้องวงจรปิดบริเวณหน้าห้างสะดวกซื้อนะแม่แม่กันกับห้องพักที่หนุ่มคนนี้พักอยู่ตอนสักประมาณหนึ่งทุ่มของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นว่าเปิดเอารถเครื่องไปสวะไว้ที่หน้าห้างสะดวกซื้อเนี่ยเจ้าซื้อครัวแล้วเราบอกกับเตียวปิกลืมเอารถละไว้หันนะเจ้าเออก็ไม่ได้ไปไหนรถก็ยังจอดอยู่หันอยู่นะเจ้าหน้าที่เปิ้นก็เลยจีแจ้งให้ได้รับทราบนะเจ้าก็เข้าไปตรวจสอบอ้าวตรวจสอบพอล้อรถคันนี้แม่นก่อเนี่ยนะเจ้าอืมเปลี่ยนว่าลืมอ่าบาลานี่ก็เลยว่าสุมาเตอร์ครับสุมาเตอร์ผมลืมแต๊ๆเลยนะเจ้าอ้าวก็เป็นไปได้เจ้าคุณผู้ฟังไผ่ๆก็ลืมได้จุ้งเคยลืมในลักษณะจะอี้ก็มีเหมือนกัน กันถ้าว่าจะต้องไปที่ไหนสักตีหนึ่งแล้วมันมีตีจอดรถแบบนักๆเจ้าเอ่อต้องถึงขั้นขนาดถ่ายรูปมาบไว้ก่อนเลยนะว่าฉันจอดตัดนี่เพราะจงเป็นคนขี้หลงเจ้าอ่าขี้หลงขี้ลืมซะพะเอารถจอดไว้ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะต้องท่องไว้อ่าซ้ำเตือกับอาจอดรถไว้ตัดนี่เนอถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งไลน์ให้จมูกเลยนะเตือนฉันกำเนิดว่าฉันสละรถไว้ตัดนี่อ่ามีเจ้าคุณผู้ฟังก็อ่าซอปาละ หายใจโล่งโซงเนาะสำพองสำเตือความหายเฮาจะใจบดีนะเจ้าเอ่อ ฝ่ายปกครองอำเภอสบเมยเจ้าร่วมกันกับกรมทหารพรานที่สามสิบหกค่ายเทพสิงห์ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือจากบ้านบ้านแม่สามแหลบเจ้าป้าโทษน้ำคุณอ้วนนัวมาละได้รับผลกระทบจากน้ำสารวินท่วมหนักกันเลยเจ้าคุณผู้ฟังอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพุธกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทางด้านนายอำเภอสบเมยเปิ้นก็บอกว่าตั้งฝ่ายปกครองร่วมกันกับนะเจ้าทหารพรานสังกัดกองทหารพรานที่สามหกศูนย์หกเฉพาะกิจกรมทหารพรานสามสิบหกกองทัพภาคที่สามออกสำรวจความเสียหายบ้านเฮือนพ่อแม่พี่น้องกันนะเจ้าที่บริเวณบ้านแม่สามแลบหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยได้รับผลกระทบจากน้ำสาวลินขึ้นเพื่อเพื่อเพื่อคุณผู้ฟังเจ้าหนุนขึ้นมาแล้วก็ท่วมขังเนาะตอนนี้ก็คือเอ่อเข้าสู่สภาวะปกติแล้วเรียบร้อยเนาะหลายพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้าได้รับผลกระทบหนักเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ทางการเกษตรถูกน้ำป่าไหลหลากปัดปาเอาเศษขี้หญ้าขี้กงปดอู้กองนักขนาดเจ้าค่ะแล้วนี่ติดตามพอข่าวตังโทรทัศน์ที่เปิ้นใจคำว่าเศษสวะมันเป็นจะอีลู่นะเจ้าบอกว่าอะหยังเป็นอะหยังกองอายุอายุขนาดยักษ์เลยเจ้าเอาไปโคโจกน้ำไปนี่เนาะคือเปิ้นต้องเอาจกที่น้ำแล้วก็เอาปะขึ้นมาโอ้โหเหาะลุกตั้งใดมาก็บอกว่าเราเจ้าแล้วมันไปจูอยู่ที่อ่าตีนครัวกันอย่างใดกาหรือว่าตังน้ำไหลอย่างเงี้ยและน้ำมันก็มาไหลไปซื้อเดิมก็ไปกาอยู่หั่นในเนาะคุณผู้ฟังก็เกิดเหตุกันได้อ้าวตอนนี้เปิ้นก็คลี่คลายกันแล้วเรียบร้อยฟังสัมภาษณ์นะเจ้าจากเอ่อพ่อแม่พี่น้องตีจังหวัดสุโขทัยอีปี้คุณนึกบอกโอ้บะเต้าบะตันกันของแต่เลยคือมันมากำเนี่ยก็พอใจบดีเจ้าคุณผู้ฟังพอใจบดีเสร็จแล้วปั๊บอันแมงกาอย่างกาบอกว่าจะงูจะอย่างหัวเจ้ามันมากันแบบนักๆเลยอะจะเคฟจะขาบขึ้นมาพอใจบดีน้ำตาย้อยออกกำหันฉันจะเก็บอย่างก่อนดีฉันจะแย่อย่างใดดีอะเจ้าเออเอ้ยเป็นดีเอ็นดูเปิ้นหาลำเจ้าอ้าวนักหนาป่าป้านกันของแต่เนอเอาละเจ้าสปะเรื่องราวมากันแล้วเรียบร้อยกัมปูบอกว่า อ่าแว่เข้ามาตักแวดตะลุ่มสวัสดีห้องไลฟ์เนอร์นะเจ้าทักทายพี่สาวจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายสวัสดียามเจ้าเจ้าแดดออกแต่เจ้าเลยเจ้าที่อำเภอพานเทคแคร์เดอร์น้องจุ้งจาขอบคุณจัดนักเลยเจ้าทักทายไอเจษดาสวัสดีวันศุกร์ตัวยครับทุกท่านโอ้โหยินดีจัดนักนักหนาปะป้านแล้วจุ้งก็จะเซ้าหาซ้ำอันซ้ำอย่าง <laughs> จะต้องสเวิร์นเวอร์อ่า refresh มันต่อไปอ่ะขอบคุณเจ้าที่ตักเอิ้นกันเข้ามา เจ็ดโมงห้าสิบเอ็ดนาทีละก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการเจ้าอุบัติเหตุเจ้าคุณผู้ฟังระมัดระวังตัวเนอร์ในการขับรถเจ้าหนุ่มจากอำเภอเกาะคาขับรถเครื่องจนรถเครื่องแหมกัน ตัดตีละปูนเจ้าขำตีเหมือนกัน แต่ว่านี่หน่วยกู้ภัยสว่างนครละปูนฮับแจ้งจากคงยาหริพุนชัย ขอออกเหตุร่วมกันกับทีมกู้ชีพนะเจ้าเกิดเหตุรถเครื่องจนรถเครื่องบริเวณถนนสันป่าฝ้ายบ้านทินะเจ้าปากต่างเข้าบ้านสันป่าฝ้ายเจ้าหน้าที่ฟังไปเลยเจ้าคุณผู้ฟังโอ ปรากฏว่าจุดที่เกิดเหตุมีรถเครื่องสองกันคว่ำอยู่กลางถนนผู้บาดเจ็บได้รับบาดเจ็บสาหัสอ่าเป็นวัยรุ่นนะเจ้ายังบอกหูจื้อเตื้อเปิ้นก็เลยฮืออ่าตังกู้ชีพนะเจ้าได้นำส่งโรงยากันไปแหมหนึ่งนะเจ้านอนหงายหัวแตกเลือดเลือดเบอร์แข้งขาหักหมดคนว่าฟังหูจื้อคือนายอภิวัฒน์เจ้าเป็นเจ้าตำบลบ้านใหม่พัฒนาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนำศพส่งแผนกนิติเวชโรงยาละปูนกันแล้วเรียบร้อยแล้วก็เบื้องต้นนะเจ้าผู้เสียชีวิตเนี่ยการในนิคมอุตสาหกรรมละปูนขณะที่ขี่รถเครื่องมาตามเส้นทางดังกล่าวก็ได้จนกันกับรถเครื่องแห่งกันหนึ่งซึ่งเป็นป้อใจวัยรุ่นขับขี่กันมาเป็นเหตุให้ เจ็บหนักแล้วก็สูญเสียชีวิตเจ้าตอนนี้เปิ้นก็จะได้สอบสวนสหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุแห่งเตือนหนึ่ง บอกได้คำเดียวว่าขอให้ระมัดระวังกันเจ้าด้วยความห่วงใยเนอะเอาละเจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนเลยตั้งเก้ากันที่นี่เจ้าสำหรับบุญถาวรเชียงใหม่ไทยเอ็กซ์โปโปรโมชั่นมีถึงสามสิบกันยายนเน้นย้ำสามสิบกันยายนวันนี้วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมละเหลือเวลาแฮมหนึ่งเดือนนะเจ้ากับการเลือกสรรกระเบื้องคุณภาพดีนะเจ้ากับไทยเอ็กซ์โปมหกรรมกระเบื้องทั้งงามทั้งครบทั้งถูกทั้งดีส่งฟรีกันตัวนะเจ้าเมื่อซื้อตามตีกำหนดไว้ฮือเนี่ยเนาะส่งไว้ถึงบ้านคุณผู้ฟังกับบุญถาวรเอ็กซ์เพรสนะเจ้าโปรดีถึงสามสิบกันยายนเน้นย้ำเลยเนอะ เข้าไปพอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ทาง Facebook เจ้าพิมพ์ภาษาไทยได้เลยบุญถาวรเชียงใหม่เนาะขอบคุณโตโยต้าเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ็ดตี้เจ็ดแห่งบอกว่าจะเป็นจำตองฝางสันปะตอง แยกไฮเวย์ละปูนแยกมังง่านะเจ้าสาขาราชดำเนินแล้วก็สาขามหิดล และก็เจ็ดสาขาที่พร้อมจะให้บริการคุณผู้ฟังบอกว่าจะเป็นศูนย์ซ่อมตัวถังและสีกาว่าศูนย์ซ่อมเครื่องยนต์ไผ่จะไปทดลองขับรถใหม่ป้ายแดงนะเจ้านี่ย้ำเอิร์ธอยู่ปุ้นไม่ได้เปรียบมา <laughs> นะเจ้า New Fortuner Legender งามเหมาะขนาดนักเลยนะเจ้าแล้วก็ ติดหน้านะเป็นวันใดโปรดติดตามกันตอนต่อไปนะเจ้าจุ้งจะไปนำปลารุ่นใหม่เมื่อคุณผู้ฟังได้หูได้หันกันแหมละอ่าเฮาก็จะยกกล่องออกไปนะเจ้าเปลี่ยนบรรยากาศในการอ่านข่าวไปปั๊วนะเจ้าโชว์รูมสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลไปพอเราว่ารุ่นใดจะมาให้คุณผู้ฟังได้เลือกสรรกันกับโตโยต้าเชียงใหม่ขอบคุณเจ้าสำหรับโปรในช่วงนี้นะเจ้าใครที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์มี ส่วนลดพิเศษนักหนาป่าปานส่วนไผ่ที่ขับโตโยต้าอยู่แล้วนะเจ้าก็มีสิทธิพิเศษให้นักกว่าอยู่แล้วฝากกันไว้ตัวอย่างใดก็ตึงได้อ่ะจงบอกไว้ตัวเจ้าอ้าวขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่กันเนอะส่วนเมเจอร์ซินิเพล็กซ์นะเจ้าหนังใหม่เข้าไปแล้วเมื่อตะวันวาโอเป็นดีม่วนงันจุงท่ากอยพอมู่หลานเจ้าหนังดังจากประเทศจีนซึ่งเมื่อก่อนนี้เป็นการ์ตูนแต่บัดนี้เปิ้นแปลงเอาแบบคนแต้มาแล้วแม่จะบอกหนังการ์ตูนกับหนังคนแต้อยู่ <laughs> ไปเฉพาะหนังนะเจ้ากับห้องหนังเมเจอร์ซินิเพล็กซ์โหลดแอปพลิเคชันมาไว้บอกว่าจะจองตัวหนังพอรอบหนังนะเจ้าซื้อบัตรกาหรือว่าจะซื้อป๊อปคอร์นซื้อเครื่องดื่มซื้อได้ผ่านแอปพลิเคชันที่นี่อย่างเดียวเลยเนอะฝากกันไว้ตัวเจ้าอ้าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านข่าวสารบริการในวันนี้นะเจ้าแจ้งเอิ้นกันมาจาก เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นักบุญขุนเขาฮอดว่าวันนี้เจ้าวันที่ยี่สิบแปด วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะเจ้ามีกิจกรรมพิเศษนั่นคือกิจกรรมทำบุญปล่อยปลาเนาะคุณผู้ฟังเนาะซึ่งเป็นข้อมูลแจ้งเอิ้นมาจาก เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นักบุญขุนเขาฮอดนะเจ้าบอกกล่าวไว้ว่าในวันนี้วันที่ยี่สิบแปด สิบโมงสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปที่วัดพระธาตุเจดีย์น้อยนะเจ้าที่วัดพระธาตุเจดีย์น้อยเนาะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำเป็นแหล่งอาหารและก็การประกอบอาชีพการประมงของพ่อแม่พี่น้องในลำน้ำปิงนะเจ้ารายได้ตึงหมดนี่สมทบทุนการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขแก่พ่อแม่พี่น้องจากอำเภอฮอดตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนฮอดบ่ทอดทิ้งกันนะเจ้าโดยได้รับความเมตตาจากพระประชานาถมุนีหรือพระอาจารย์อนันต์อนันโทเจ้าอาวาสวัดดอนชันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์นะเจ้าผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถติดต่อบริจาคได้ที่ประธานอสมอำเภอประธานอสมตำบลประธานอสมหมู่บ้านและสมาชิกอสมกู้คนในพื้นที่อำเภอฮอดกันเลยนะเจ้าในวันนี้เนอะ สิบโมงสามสิบเก้านาทีนะเจ้าณที่นี่วัดพระธาตุเจดีย์น้อยเจ้าขอบคุณที่แจ้งเอิ้นข่าวสารกันเข้ามาเนาะขอบคุณ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มวลชนคนแม่ริมนะเจ้าเจ้าของกำบะเกาเล่าไว้ขอบคุณห้าห้า Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า อำเภอฝางแดดฮ้อนละเจ้าน่ะนะทางเพก็เหมือนกันเจ้าแดดแซ่แล่แต่ว่าเนี่ยเนาะขอบคุณนักๆเลยนะเจ้า เวลาบะเสียงเตื้อถ้าเวลาบะเสียงเตื้อเฮาก็ยังคงมีข่าวสารบริการฮื้ออยู่เนอะเจ้าไปที่ไหนกันต่อดีอ้าวมาละเกียมเปิดตัวเทศกาลกินปูดูนาพาฟินอีวะ <laughs> เตื้อแรกของจังหวัดลำปางนะเจ้าน้ำปูอัตลักษณ์เมืองแจ้ห่ม ว่าแล้วก็กึดถึงนอต้มขึ้นมาทันทีส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ท้องถิ่นกันตัวนะเจ้าซึ่งจังหวัดลำปางร่วมกันกับอำเภอแจ้ห่มเนาะจากสำนักงานประมงจังหวัดร่วมกันตัวเปิ้นจัดกิจกรรมดังกล่าวเจ้ากินปูดูนาพาฟินฟินก็คือฟินนั่นเล่มีความสุขนี่อาจจะกินปูไปตัวพอต้งพอนาไปตัวเจ้าสิบเอ็ด สิบสองกันยายนเจ้าคุณผู้ฟังสิบเอ็ด สิบสองกันยายนขออนุญาตตึงปฏิทินวันศุกร์วันเสาร์ตัวเด้อนั่น บริเวณอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาคำลือตำบลวิเชษฐ์นครอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในการส่งเสริมรายได้จากการเลี้ยงปูนาและก็การเพิ่มมูลค่าสินค้าจากการแปรรูปปูด้วยการแปลงน้ำปูขึ้นมานี่นะเจ้าจุดจะปกบะขามน้อยไปตัวเนาะส่วนน้ำพริกน้ำปูกับนอนี่กินได้ไข่ตึงวันกันของแต่เจ้าเอาเพราะฉะนั้นไผที่จะไปเฮียนฮู้ถึงเรื่องราวดังกล่าวนะเจ้าเข้าไปแอลไปแหวงในการก่อติด ธรรมชาตินักขึ้นจะอี้ก็เรียนเจิญกันได้เลยนะเจ้าเนอสิบเอ็ด สิบสองกันยายนนี้เจ้าและก็เปิ้นจะมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดลำปางกันแหมตัวสุดยอดกันของแต่เลยเจ้าเรื่องราวดีๆเนาะเอาละ เจ็ดโมงกะแหมห้าสิบแปดนาทีราชินีแห่งป่าฝนดอกปทุมมาแปลงทดลองปลูก สามพัน หัวผลิดอกออกบานงามเหมาะละเจ้าบเดี๋ยวนี้บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติเจ้าซึ่งสามารถไปติดตามแอวกันได้นะคุณผู้ฟังเนอะเปิ้นปลูกอยู่ สามพัน หัว สามพัน ต้นนะเจ้าที่กฟผ.แม่เมาะเปิดเป็นประจำกู้ปีและก็แน่นอนนะเจ้ากู้เตือนนี่จะคืออ่าทุ่งบัวตองนะเจ้าพื้นที่ดั้งเดิมแต่บัดนี้เปิ้นเปลี่ยนดอกเป็นดอกปทุมมากันแล้วเรียบร้อยแล้วก็มันกำลังออกกำลังงามเพราะฉะนั้นไผ่ไก่ไปตังปุ้นก็สามารถนะเจ้าไปแอวไปแหวงไปถ่ายรูปกันได้เนอะขอบคุณเจ้าขอบคุณแหล่งข่าวในวันนี้เจ้าเชียงใหม่นิวส์ออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามและกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเจ้าโตโยต้าเจียงใหม่โรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และบุญถาวรกันตัวนะเจ้าแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ตังไลฟ์แล้วก็ตักกันมาและปอไปถึงฟังจากหน้าปัดวิทยุกันตัววันพุธรายการเด็กเหมือนเดิมอย่างเก่าจงจะรายงานตัวแน่นอนนะเจ้าทักทายน้องบิลลี่จากโชคดีเฮาส์ Wedding Planner กันตัวสวัสดีทุกท่านทุกคนครับยินดีเจ้าขอให้มีความสุขม่วนงานสันลาวเนอร์ไผ่จะจัดการแต่งการแต่งงานถามไทยกันได้ที่โชคดีเฮาส์ Wedding Planner แถวบ้านปูเกาะเหมยลงละเจ้าพี่จุ้งอาหารนั่นละว่าแล้วตัว <laughs> ขอบคุณเจ้า วันนี้บัตตันกันของแต่สำหรับกรรมบะเก่าเล่าไว้ ยกยอดไปวันจันทร์ แหมสกรรมจากเคารพธงชาติละพี่เจี๊ยบนัทฤทัยทวีนิตกุลและจุ้งตาปวิชยาปรายการร่ำลาไปก่อนสวัสดีเจ้า